เริ่มไปไล่เตะที่เขา แรงๆที่นี่ออกเสียงด้วย ต่อเสียงตลอด ดีต่อเข้ามาใกล้ทำยังไง
3:30แล้ว
เตะเลยผลักแล้วเตะเลยที่นี่อย่าให้เขาอยู่ใกล้หนูหนูขายาว คราวที่แล้วเจอตัวเล็กเห็นไหมหนูขายาวหนูเตะเขาอย่างเงี้ย
7
ได้อะไรอ่ะเจอเขาเตะ
ดูดิมี
ยกแรกเขาเตะอย่างเงี้ยถูกต้องพอยกสองเขาเตะอย่างเงี้ย ได้อะไรไหมได้ก็ไม่มีเห็นไหมผลักเขาออกเขาเตะเอาใหม่พร้อมพร้อม ห่างๆหน่อยเริ่ม เตะเริ่มเลย เตะสะบัดขาแรง ต่อใครใกล้ทำไงเตะผลักออกแล้วเตะ ต่อแล้วเตะต่อ วางขาดีๆผลักออกแล้วเตะ วางขาดีๆออกเสียงด้วยคิด
เดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยว
เตะแรงต่อต่อ เอาเข้าไปใกล้ทำไงจะออกสนามแล้วผลักออกแล้วเตะ ดีต่อไป ต่อไปครับต่ออีก1 นาทีต่อไปคิดผลักไปเตะไปข้างหน้า ไม่ถอยหลังเตะไปข้างหน้าผลักไปข้างหน้า เตะ ต่อ มาเร็วเร็วเร็วเริ่มหลบหลบต่อ ต่อมา ต่อมาไล่เข้ามาไล่เข้ามา ถ้าอยู่ใกล้ทำไง ต่อ ยกเลยถ้าอยู่ใกล้ทำไง ยกเลยเร็วยกช้าเห็นไหมยกช้าเขาเข้าทางเห็นไหมได้ต่อยก ดีต่อเร็วเอาไปเท้าต่อเร็วเร็วเตะเร็วเร็ว เตะเลย ถูกต้องปล่อยต่อเข้าใกล้แล้วดีต่อเข้าใกล้แล้วต่อเร็วเข้าใกล้อีกแล้ว ต่อไป เข้าใกล้อีกแล้วต่อไป ต่อไปเร็วมา มา10 วิพลิกเลนไล่แต้มตามเร็ว เร็วไล่เตะไม่ footwork แล้วไล่เตะ เตะต่อ ต่อ ต่อ วางขาข้างหน้าถึงลูกเตะต่อ ต่อ มาพี่ตินหนูยืน balance ตัวดีหน่อยไม่ใช่หนูเตะเตะซ้ายเตะขวา ยืนเตะขาสะบัดขาแรงๆหน่อย ถ้ามันเจ็บเท้าใส่ถุงเท้าเตะค่ะ แค่เจ็บเท้าแล้วเตะเบา ผมเตะเป้าแรงกว่านี้อีกเป้ามันนิ่มผมเตะกรอบมันแข็งเจ็บเท้าใช่ไหม ใส่ถุงเท้าสิ เล็บจริงเอ๊ะไป แต่ใส่ถุงเท้าเตะนะ